การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมโดยใช้ตรีโกณมิติทำอย่างไร มาดูกันนะครับ อันนี้เขาให้อะไรครับ ให้พื้นให้สามเหลี่ยม ให้ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมานะครับอ่าก็วาดรูปไปนะครับ เอ บี ซี สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะฮะ ลักษณะของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็คือมันจะมีด้านเท่ากันสองด้าน โดยกำหนดมาว่า เอ บี กับ เอ ซี เป็นไงเท่ากัน โอเคนะฮะ นี่ บี เอ ซี นะครับ อันนี้มุม A ให้มาเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา โอเค ได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เขาบอกว่าถ้า บี ซี ยาวเท่าไหร่ครับ ยาวแปด นะครับ จงหาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี นี้ว่ามีค่าเท่าไหร่ หลักการของเราก็คือเราจะแบ่งมุมนะฮะ ถ้ามีเส้นตรงนะฮะลากจากจุดยอดลงมาตึ๊ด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 มันจะตั้งฉากกับฐาน แล้วก็แบ่งครึ่งฐานด้วยนะนะจากแปดนะฮะก็จะเหลืออะไรครับ เหลือสี่นะฮะโอเคไหมครับ อ่ะมุมก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือมุมอะไรครับ เป็นเจ็ดสิบห้าองศาแทน นะครับโอเคไหมมุม A ตัวนี้จะกลายเป็นเจ็ดสิบห้าองศาแทน ดังนั้น
การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมเราจะต้องหาความสูงด้วยนะ
ความสูงของมันหา h ยังไงนะครับเอ่อค่า h นะครับเอานี้มันมี h มีสี่นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรฮะด้านตรงข้ามกับด้านชิดใช้ tan นะฮะ tan เจ็ดสิบห้านะครับ tan เกิดจากด้านข้าม ก็คือสี่หารด้วยด้านชิดข้ามชิดก็คือ h นะครับข้ามส่วนชิด โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับเฮ้ยเรารู้ไหมว่า tan เจ็ดสิบห้ามีค่าเท่าไหร่เรามีตัวช่วยนะครับ อ่ามันจะมีมุมที่ควรจะจำได้นะครับเพื่อประกอบกันนะครับ ตรงข้ามตรงข้ามเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็คือ รูทสามบวกหนึ่งตรงข้ามด้านอะไรฮะตรงข้ามมุมสิบห้าคือรูทสามลบกับหนึ่งไป แล้วก็ตรงข้ามมุมฉากให้เป็นสองรูทสองนะครับอันนี้น้องจำไปได้เลยนะครับไปใช้ได้เลยนะฮะ นั้นแทนเกิดจากด้านข้าม ส่วนด้านอะไรครับด้านชิดก็คืออะไรฮะก็คือ square root สามบวกหนึ่งหารด้วย root สามลบหนึ่งเท่ากับสี่ส่วนค่า h นะครับแก้สมการหาค่า h ยังไง h ย้ายขึ้นไป เอาสี่ตั้งนะฮะตอนนี้มัน root สามลบหนึ่งมันหารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณนะครับก็เป็น root สามลบหนึ่งไป นะฮะอันนี้คูณอยู่ใช่ไหมก็ย้ายมาหารมาคูณหนึ่งนะฮะคูณหนึ่งอยู่ย้ายมาหารนะครับก็เป็น root สามแล้วก็บวกหนึ่งมานะครับโอเค มีไปมีมานะครับโอเคจากนั้นนะครับเอ๊ะแล้วเราจะจัดการกับเศษส่วนที่เป็นเอ่อถ้าเป็น square root ยังไงนะครับก็คูณสังยุคไปดูส่วนนะครับส่วนของเราเป็น root สามบวกหนึ่งฮะให้เราคูณสังยุคคือ root สามลบหนึ่งคูณทั้งเศษแล้วก็คูณทั้งส่วนนะครับ ข้างบนก็กระจายได้เลยนะครับ root สามคูณ root สามจะได้สาม root สามคูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่ง นะฮะโอเคไหม อ่า root สามคูณกับลบหนึ่งได้ root สามนะครับ อ่าลบหนึ่งคูณกับ root สามก็ได้ลบ root สามนะครับลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็กลายเป็นบวกหนึ่งไป ส่วนข้างล่างนะครับข้างล่างนี้จะมองให้เป็นผลต่างกำลังสองหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็ได้มันก็คือหน้ากำลังสองลบกับหลังกำลังสองแหละนะครับ โอเคไหม จากนั้นนะครับก็หน้าหน้ากำลังสองรูทสามกำลังสองลบกับเลขหนึ่งกำลังสองนะฮะก็ได้สี่นะครับอันนี้ตัวเลขบวกตัวเลขครับสามบวกหนึ่งได้สี่ลบหนึ่งรูทสามลบรูทสามก็เป็นลบสองรูทสามไป ส่วนข้างล่างก็รูทสามกำลังสองได้สามอันนี้ลบกับหนึ่งนะครับก็จะเหลือสองนะครับ โอเคเอาสองตัดนะครับป้าบป้าบเหลือสองนะครับก็สองสี่เป็นอะไรเป็นแปดนะครับสองคูณสองก็เป็นอะไรครับลบสี่รูทสามนี่คือค่าอะไรครับค่าของ h นะครับโอเคนะ เมื่อเราได้ความสูงของสามเหลี่ยมแล้วนะครับเราก็จะมาหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มาดูกันครับพื้นที่ของสามเหลี่ยม A B C นะครับสามเหลี่ยมหน้าโจทย์นี้หาจากหนึ่งกับสองคูณฐานฐานคือแปด ความสูงเนี่ยฮะ แปดอะไรแปดลบสี่รูทสาม นะแล้วก็เอาสองตัดนะฮะเหลือสี่เอาสี่กระจายเข้าไปนะครับก็สี่ แปด สาม สิบสอง สี่คูณกับสี่ก็เป็นอะไรฮะเป็นสิบหกรูทสามไปนะครับ